มา อยากกินมือแบบนี้มือนี่ ครับ กินมือบ่ค่อยเก่งหรอกค่ะจูนนะ <laughs> มะเขือลวก แซ่บพี่น้อง อู้ ฮ้อนฮ้อน <laughs> อร่อยค่ะ กะหล่ำลวกค่ะ